แจ่วปลาแดกใส่มะเขือเทศนำพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เมนูสิเฮ็ดครับ นึ่งปลาเนาะพี่น้องเนาะ นี่สินึ่งสามโตพี่น้อง เฮาเอาเครื่องสมุนไพรวางไว้ทางใต้ก่อนนี่ครับ สิเรียงปลา มีข่าตะไคร้ครับ นี่ครับ แล้วก็รากอันผักชี แล้วก็มีรากอันใบอันที่เขาใส่ยำเนี่ย ใบอีหยังว่าตองโอครับพี่น้อง นี่ อันนี้สามโตพี่น้อง ใส่เหมือนบ่เนาะ ตั้งทับกันก็ได้ดอก นี่ สามตัว สามตัว ผัก นี่ครับ ผัก นี่ผักมีบักบวบ บักงูเงี้ยว หรือกะหล่ำครับพี่น้อง แล้วก็มีบักเขือครับพี่น้อง เฮาสิลวกใส่เนาะ นี่ปลาแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เฮาก็สิเทน้ำมันราด ฟืบ นี่ เทน้ำราดลงไป นี่ครับ ใบตองโอ เฮาก็สิเอามาใส่เรียงอยู่ทางเทิงปลาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เอาเสียมาเรียงจั่งซี้ครับพี่น้อง ให้มันหอม แล้วก็ข่า โอ้ ตะไคร้เรียงไปเลย นี่ครับ แล้วก็ข่าครับ ซอยบางๆ มันสิได้หอม นี่ สูตรสมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ข่าตะไคร้ ใบตองโอเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ง่ายๆ นึ่งปลา นี่ครับพี่น้อง เฮาเตรียมพริก หอม กระเทียม มะเขือเทศ เฮาสิตำแจ่วเนาะ คั่วแล้วเฮาก็สิตำแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ กินกับนึ่งปลา นี่นึ่งปลาเฮาใกล้สุกแล้วพุ้นนะพี่น้อง อื้อหือ นี่พี่น้อง เด็ด อันนี้ก็นึ่งข้าวพี่น้อง พุ้น อื้อหือ ไปเบิ่งตอนกินเลยพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง กับช่องบ่าวบุรีรัมย์กับสาวญ้อนครพนมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาได้เมนูนึ่งปลานิลครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ ตัวละ 7-8 ขีดพุ้นละพี่น้อง ซื้อมาสามตัวเนาะ นึ่งไว้บ้านพร้อม แล้วก็ไว้ให้แม่ให้หยังกินพร้อมครับพี่น้อง นี่ก็ได้ผักลวก มีบักบวบ บักงูเงี้ยว กะหล่ำ บักเขือ ผักสดก็มีต้นหอมผักชี บักถั่ว บักเขือครับพี่น้องเนาะ กับแจ่ว ที่แจ่วเฮาใส่ เฮาสิเน้นพริกเขียวหลาย พริกแดงหน่อยหนึ่ง แล้วก็บักเขือเล่น บักเขือเทศเนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆ นำกัน พี่น้องที่ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องบ่าวบุรีรัมย์เด้อ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้อง สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะพี่น้อง มา ขอขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคน เห็นพี่น้องคอมเมนต์มาว่าบ่าวบุรีรัมย์เป็นหยังคือใส่แต่เสื้อสีแดงถ่ายคลิปพี่น้อง อันนี้คือเป็นเสื้อเฮ็ดงานเด้อ อยู่ร้านครับพี่น้อง ใครเฮ็ดคลิปอยู่ร้านนี่เด็ดพ้อเสื้อตัวนี้ตลอด เป็นเสื้อของบริษัทครับพี่น้อง มา อย่าเว้าหลายยายห่าง จ้ำบัวๆ ยามเช้าๆ เลย มื้อนี้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งยามเช้าๆ เลยพี่น้อง เนื้อปลา นุ่มๆ ปลานิลเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียว ติดมือ กินอยู่ร้านคือเก่าพี่น้อง มาเด้อ หากับข้าวกับปลา <coughs> มากินนำกันพี่น้อง แจ่วปลาแดก ใส่บักเขือเทศนำพี่น้อง บักบวบอ่อน กระดาษเช็ดชู่ใส่บ่ได้เลยติดมือ <coughs> อร่อยจริงเว้ย แซ่บ พี่น้อง แซ่บพี่น้อง <coughs> อาหารอีสานบ้านเฮา บ่เน้นข้าวแล้วพี่น้องบัดนี้ นี่ ว่าบ่เน้นข้าวเนาะ เนื้อปลาก็หวาน คุยเอารสแจ่ว แซ่บพี่น้อง มากินนำกัน เอ้ย อย่าเว้าหลายแดห่างนะพี่น้อง ขอขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง ฝั่งไทยฝั่งลาว หรือฝั่งเมืองนอกนะพี่น้องนะ มาหากับข้าวกับปลามากินนำกันแซ่บๆ เนี่ย เดี๋ยวเอาเข่าเลย กินผักกินปลาหลายๆ พี่น้อง บ่อ้วน โอ้ แซ่บ ม้างหัวแล้วพี่น้อง แซ่บอีหลี มุมมามในเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยครับ ดูดหัว กินแล้วก็สิไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง ออกงานแล้ว ส่งของ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง น้อง
เกลี้ยง
ครับพี่น้อง โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง นึ่งปลาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ครับ แล้วก็หากับข้าวกับน้ำกับปลามากินนำกันเด้อพี่น้อง เอฟซี ทุกผู้ทุกคน ทั้งเมืองไทยหรือเมืองลาว หรือเพื่อนร่วมบ้านเนาะ สปป.ลาวเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซี ทุกผู้ทุกคน หรือเมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซี อยู่ทางเมืองนอก ก็ขอขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจกันครับพี่น้อง ก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้บ่าวบุรีรัมย์ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้บ่าวบุรีรัมย์ที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนึ่งปลานี่หมดเลยครับพี่น้อง บ่าวบุรีรัมย์ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ